เอาโอ้โหโดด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  เอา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  โอ้คุณนะครับผม นี่ครับเพิ่นปานเถือกเนาะพู้นละเอ้ยขากผากอยู่ครับ
เดี๋ยวเพิ่นทวงไว้ลูก
ปาดโตครับ ประมาณ2 โลได้นะครับ เอาโดดโดดโดดหนาวโดดโดดโอ้โหตัวใหญ่เก็บมันออก ฮึบฮึบฮึบ นะครับ
เดี๋ยวป้าลูกป้าดูก่อนดูก่อนดู นั่นมาเบิ่งมา
โดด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 โอ้
ดูก่อนดูก่อนลูกดูก่อนดูก่อนนั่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 น
ครับ
โอ้โห นั่นดีนั่นดีลูก เห็นแล้วป้า
ส่วนนะครับไปจะโดนจักน้อยหนึ่งนะครับ ลุ้นกันเอาโดดไปตัวนึงเอาอยู่อยู่โดดอยู่ โดดทั้งอยู่เอาเอาเอา
มาอยู่เมืองไกล บ่อุ่นใจคืออยู่บ้านเฮา หาปลาหน้าหวานเกี่ยวข้าว
สวัสดีครับพบกับผมเป๊กอิสานต่อยนะครับ
พ้องขึ้นเล่า
วันนี้ก็
ลาบขมต้ม
อยู่กัน น้ำพองกับเด็กคือเก่าคือเดิมครับผม
ไก่
เอา มาเบิ่งสะดุ้งนะครับ มุมระหว่าง น้ำพองกับน้ำพวยนะครับ จะเป็นจั่งใดเนาะนี่ละก็มองเก่ามองเดิมครับมองที่ เพิ่นได้เพิ่นหมานครับผม มาลุ้นกันครับว่าเป็นจั่งใดเนาะ มุมนี้นะครับน้ำไหลเพิ่นก็ต้องวางโจไว้จะโดนจักน้อยหนึ่งนะครับ ลุ้นกันเอาโดดไปตัวนึงเอาอยู่อยู่โดดอยู่ โดดทั้งอยู่เอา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  เหมือนครับผม หยะอยู่คือเก่าล่ะครับ สะดุ้งงุ่มเก่านะครับ ประเดี๋ยวคนว่าสิเอ้าคลิปเก่ามาบ่นะครับ <laughs> คลิปเก่าของปีกายนี้เบิดแล้วครับผม เบิดตั้งแต่ เมษา มีนาเมษานะครับ มาปลาใหญ่เพิ่นถึกแล้วครับผมทำบุญ
มันสัวแท้น่ะ
ตักยากจักหน่อยนะครับปลาก็ได้ แนวตักกับพ่อลมหัวนี่นะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ มัน 6-7 โลได้ครับผมปลาตัวนี้ อ้าวครับผมได้แล้วครับผม ปลาเขาสะดุ้ง โดดแล้วครับ เป็นจั่งใดน้อเอาโดดตัวหนึ่ง เป็นตาบ่หลาย อึบมาพอได้เก็บครับสี่ตัว สุบไปครึ่งหนึ่งแหละตัวหนึ่งนี่ ตัวที่สี่สิได้บ่ครับ สุบสะดุ้งอยู่
ก็หลังหนทางอ่ะ นั่นนั่นนั่น เอาออกจากทางตา ถ้าไปขนไม้ออกจากทาง คุณไปทางนั้นทางตา เออทางนั้นละ
โดดนะครับ ขนาดหัวก็ว่างก็ได้
พูดแบบนี้น้องพูดเออเล่นพูดเออเออนั่นก็ละ นั่นก็มันออกแล้ว
นั่งก็ไปกินแล้ว
โดดบ่โดดบ่น้อเอาโดดตัวหนึ่งออก มีอยู่ อยู่บ่อยู่บ่เออ สองตัวครับผม ปลารอดปลาบ่ค่อยถืกก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับเนาะ
ตาลายบอกย้ายมาเอาเนี่ย
อ๋อ ถ่ายบ่ทัน นะครับ เพิ่นก็ยกแล้วล่ะบ่เป็นหยังว่าได้ถือครับผม
นั่นนั่นเดี๋ยวสิเฮ็ดแล้วเฮ็ดให้แล้วก็นั่นได้นั่งเพื่อนคนละ เตรียมค้าคอมัน
พอได้เก็บนะครับ แบบก็ใกล้เบิดแล้วบัดนี้ ได้ต้นส่ำใดเอาส่ำนั้นเนาะครับเนาะ <laughs> สะดุ้งด่างนี่ มื้อนี้ก็ได้หลายตันอยู่ครับ เดี๋ยวทยอยลง
อาบเนี่ย
ไป
เอาอย่างนี้เสียงไงวะล้าง
เอาโดดโดดโดดหนาวโดดโดดโอ้โหตัวใหญ่เก็บมันออก
เอาเดี๋ยวนี้
ฮึบฮึบฮึบ นะครับผมขาวจากผากชุบะเนี่ย
เอามันก็เจ็บมากเช่นมันช้างมันไหลมากเลย มันคนงานมันเกิดมันขึ้นอะไร คุณหัวคุณก็ว่าเป็น เก็บไม่นั่นเป็นไม้ใบเพิ่นเก็บขึ้นมาไว้ทั้งที่ของช้าง
เบิ่งครับลองสอนบ่เห็นโดนแล้วนะครับ
ของช้างเก็บมาไว้ค่ะมัน
ช่วงต้นฤดูเพิ่นก็บ่ได้หา
ที่เป็นทาง
แล้วน้ำบ่แรงนะครับ
ทางงานทางเดิน
บ่เป็นตาคือเลยครับ
สามเลยค่ะ ทำทางใจสาม จะเอามาใกล้ไว้ค่ะ อย่างไร มันอย่างนี้ต้อง
ครับครับ เด็กตัวหนึ่ง โอ้ คันแม่นซุเที่ยถูกปลาบักแปบนี่ผากๆพุ่นเด้อครับ หลุดเฟรมกล้องไปแล้วครับผม อะไรตรงนั้นนะครับ โดด เอาโดดแต่บ่หลายเอา มันมีตัวเดียวติ สามตัวอยู่ครับผม
ไปหรอก มันจะมีโลอยู่มาก แค่แบบนี้เด้ ไปหาเราไปเบิ่งดูมีโลอยู่มีของไป แค่กันเขาอยู่ น้ำไหลน้ำ หามาลงไป ดูว่าเป็นดูว่ากัน อันนั้นคือบ้านในโรงเอื้อนก็แย่งถึงให้ไทยก็
โดดโดดโดดเอา นี่เก็บมันออก เอา
ว่าอย่างเฮ็ดมันแล้วก็ไปเอื้อนคนละ
เอาบัดนี้ครับ หลายตัวอยู่หลายตัวอยู่ครับผม ค่ำแล้วนะครับ พอได้เก็บพอได้ตักเนาะ ได้จั่งซี้ก็ดีแล้วครับผม ยกสะดุ้งหาอยู่นำบ้านนะครับ บ่ได้ฟ้าวได้ฟั่งนำ หยังนะครับบ่ได้ห่วงว่าสิได้น้อยได้หลายจั่งใดเนาะ บ่คือ ผู้มาแต่ทางไกล คันผมมาแต่ทางไกลแล้วเพิ่น มาแล้วก็ต้องได้โลดเนาะครับ
ว่าต่อไปน่ะที่ ไปที่ไม่ถึงตัวแล้วผมก็ต้อง
ให้ท่าลุ้นกันอีกจักบาดหนึ่งครับผมว่าเพิ่น นั่งท่ามันโดนนะครับ เทื่อสิได้ยกเทื่อ
โอ้เหมาะในการนี้
แม่เมียนโดดน้ำ
นี่โดดน้ำ
ฮะเห็นปะ อะไรเห็นปะ เห็นไหมเนาะ ดูเป๊ะ
คือเล่นลม
3-4ตัวก็ถือว่าถือที่นะครับ สำหรับหม้องนี้
น้ำไหม น้ำ ธรรมดานี่แหละ เป่านี่
โอ้ยก็บ่มีในฟังอ่ะ มันได้มันมีอีกตาหนึ่งต้นนะที่ถึงใจอยู่กับตรงนี้ ตานั้นก็คือเดียว
โอ้โดดโดดโดด นะครับ พอได้เก็บ
แก่มุดตา
เป็นปลาติดสะดุ้งนะครับปลาเกาะ มันตัวน้อยกว่านะครับ
น้ำลึก พูดว่า ห้องก่อน
ล่มล่มล่ม
เห็นไหม เห็นไหม
โอ้โอ้โอ้โดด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  เอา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  โอ้คุณนะครับผม นี่ครับเพิ่นผ่านเถือกเนาะแล้วเอ้ยขากากผากอยู่ครับ
แล้วก็ทวงไว้ลูก
ปาดตัวครับ ประมาณ2 โลได้นะครับ
จ้า เดี๋ยว เอาไปให้ร้าน เอาใส่ก่อนเลยเอา เทใส่เบิดเลยนะ เทใส่เบิดเลยเอาคุณเอาไปเอาเลยคุณ
ยับออกมาลูก
เทใส่เบิดเลย
เออนี่ของหลาโอ้ยแต่มันปวดเนาะ ของหลาสิ
เอาเส้นทางมันทุกนั่นน่ะเอาทุกเส้นนั่นละ
แบ่งปลาพอได้ไปกินนะครับ
เอา โดดบ่ กระโดดบ่ ว่ากระโดดนั่นเอง
นะครับ
ตาไว้ก่อนมันบ่ได้หลาย
เข้าลบเข้าลบ เดี๋ยวไปจับมันได้เยอะๆก่อน
เดี๋ยวเขาจับ แม่นเขาบอกของผมเนี่ย ถุงปลา
มันได้เยอะๆก่อน
สะดุ้งคลองไหมตา คลองหั่น
ตาสะดุ้งของครับ ของ ขอถึงกว่า เพราะว่ามันที่บ่ลงบ่ลง
โอ้ยตากล้องได้บอกกูเลย
สวยมากเนี่ยครับบาดถือบาดบ่ครับ แต่นี่ก็ยังถือว่าได้ หลายอยู่ หมดไปช่วงนึงครับประมาณ20 นาทีนี่แหละ ทีนี้ก็เริ่มถือมาใหม่แล้ว
ยาสูบ รู้เรื่องยังวะ
อาบน้ำบ่ มาพี่เดี๋ยวลง มาพี่เดี๋ยวลงไปอาบ
เพราะแต่เพิ่นมาอันนั้นก็ได้กระถือรถ
อ่าเบิ้ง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 
โดดโดดแล้วครับ โดดแล้วครับนะมีอยู่มีอยู่ นานนาน ครับ ประมาณ ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ครับ
มันพากันไปกวนมันพวก
มา ต้องซื้อขึ้นมาให้ดอก เออมันบ่ยากหรอกครับติดผมมาผมใส่ว่าสิเป็น โอเค กูเรียกเก๋ นี่ก็เรียนเนี่ยเขาเรียกแหละ
จ้านี่แหละ
วันนี้ไม่ไก่เอาให้ เราดับไฟเราให้มันทับที่เขาส่งน้ำ โอ้ยทำไม
กูอาม
นะครับโอ้ พอได้ตัก
น้ำหน่อยก้อนนี้ก้อน กูสิพาอีลูกเป็ดขี่ ขึ้นไป มันถึงพายขึ้นไป ที่เก่า เกี่ยวอยู่หรือ
กำลัง
ของเยอะของเยอะ
บ่ของ
ลงออก ลงยกปัก
เดี๋ยวป้าลูกป้าดูก่อนดูก่อนดูดู ดู
โดด
นั่นมึง
โดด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 
ดูก่อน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 นั่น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 
ครับ
โอ้ นั่นดีนั่นดี ทำได้แล้วป้า
นะครับ โดดแล้วโดดแล้ว
ป้าป้าเป็นปลาเยอะแยะเลย พอแล้วโอ้ยไม่ยกสะดุ้ง
หอดมือพาป้าตรุษจีนพุ่นเด้อสิเมื่อบ้าน
ไปเรื่อยๆนะครับผมบัดนี้
พร้อมหน้ากันอยู่พาเขา มีสุขมีเศร้าเล่าสู่กัน ฟัง